ขอพี่คนที่สวยที่คนที่สวยๆที่อยู่ในห้องนี้นะคะยังไงก็ช่วยน้องน้องจีด้วยนะคะแล้วก็เนี่ยค่ะมีเพื่อนร่วมห้องด้วยน้องวีนะคะก็ รักมากๆค่ะ love you ยังไงช่วยด้วยนะคะ ขอให้ อ้าว ไฟดับปีที่แล้วอะก่อนงานจังเก้นอะก็มาแบบระบบไฟฟ้าแบบนี้แหละเขามาบอกฉันว่าแบบนอนได้แล้วอะคือสายชาร์จแบตอะไม่เคยพังอยู่ดีมาพังก่อนวันนั้นอะ เชื่อวิริยาเวลาไม่มีเธออะฉันโดนตลอดเลย
Maybe จะยังไงฉันก็ไม่กล้าสักที ขอเป็นแบบนี้ตลอดไปแต่รักเธอครั้งเดียวก็ยังดี อีวาเก baby
เมื่อวานอ่ะหนูอ่ะอยากถอดแว่นมากเพราะว่ามันมืดมากแล้วมันปวดหัวทุกคนมันแบบมันมืดอ่ะคือมันอ่ะลองใส่ลองใส่ดูอ่ะ เนี่ยทุกคนเข้าใจปะ เห็นไหมมันใช้ชีวิตยากไหมเธอก็ดูเอาแล้วกันฉันต้องใช้ชีวิตอยู่อย่างเงี้ยเธอแล้วเธอมาพูดกับฉันว่าเฮ้ยการใส่ชุดนั้นอ่ะมันสบายกว่าชุดปีที่แล้วไม่ต้องพูดดู น้องเพราะฉะนั้นจะมาตึงเหมือนกันไม่ได้มองแสงออกไหมมันไม่ใช่ว่าง่ายนะครับการมาเป็นกล้วยตึงอ่ะ เห็นไหมเนี่ยอันจริงมันสว่างขนาดเนี้ยเฮ้ย มาบงมาบอกชุดชิลไม่ชิลค่ะจะเล่าว่าก่อนวันนั้นไปทำอะไรมาบ้างใช่ไหมหนูก็แบบ หนูเริ่มหวั่นใจวันนั้นที่ไปถึงแล้วทุกคนก็บอกว่าว่าเอ้ยไปทำบุญวัดนู้นวัดนี้วัดนั้นอะไรอย่างเงี้ยในใจในใจฉันน่ะเริ่มเกลแหละว่าเฮ้ย หน้าตาอย่างเราอะมันก็ไม่ได้ดูมีบุญวาสนาดีอะไรขนาดนั้นนึกออกปะแต่ก็ยังไม่เข้าวัดอยู่ดีคือไม่ใช่ว่าเป็นคนแบบไม่ทำบุญหรืออะไรนะเราทำแต่ว่าไม่ได้ทำแบบไม่ได้จำเป็นต้องไปวัดนึกออกไหมแล้วก็ให้จิปาถะไปเรื่อยเปื่อยไปเปื่อยอะไรเงี้ยให้น้องให้นุ่งให้แบบคนเดินผ่านหรืออะไรเงี้ยเออจะให้แบบนั้นมากกว่าแต่แบบให้ไปวัดอย่างเงี้ยก็จะไม่ค่อยได้ไปอะไรเงี้ยตอนวันที่จะมาอะไรเงี้ยมันก็เริ่มคิดแล้วว่าแบบเราควรจะทำบ้างเพราะว่าปีที่แล้วมันได้มาแล้วไงปีนี้มันอาจจะแบบดวงหมดอะไรเงี้ยก่อนวันนั้นฉันยกมือไหว้เลยผีในห้องจะยังรักฉันอยู่ไหมหรือเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยพวกเธอก็รักฉันแค่งานแบบเฉพาะงานจังเก้นนั่นแหละงานจังเก้นทีไรมาขอมาขอสักทีเลยอยู่ดีมาทำเป็นเพื่อนสนิทมิตรสหายมาทำเป็นเหมือนว่าเฮ้ยรู้จักกันมานานเหมือนเกื้อกูลกันมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่รู้ ก่อนนอนยกมือก่อนละ ก่อนนอนอย่างนี้เลยนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต ท่องเป็นบทท่องท่องเป็นบทเดียว ท่องได้แค่นะโมสามจบนี่แหละ เอาอะไรมาก อะไรไม่รู้อะปกติสาบานว่าไม่ได้ไม่ได้ไหว้หมอนทุกคืน แต่คืนก่อนจังเก้นซะหน่อย ขอซะหน่อย ก็คือสวดมนต์เสร็จถามว่าเคยเห็นหน้าไหมไม่เคย แต่มันมีพี่เขาเคยเห็นอะไรอย่างงี้เขาบอกว่าเป็นผู้หญิงก็แบบว่า ขอพี่คนที่สวยที่คนที่สวยๆที่อยู่ในห้องนี้นะคะยังไงก็ช่วยน้องน้องจี้หน่อยนะคะแล้วก็เนี่ยค่ะมีเพื่อนร่วมห้องด้วยน้องวีนะคะ ก็ รักมากๆค่ะ love you ยังไงช่วยด้วยนะคะสองรอบก็ได้สองรอบพอไม่ขออะไรแล้วอะไรอย่างงี้ก็สาธุว่าหลับเลย หลับสบายตื่นอีกทีคืองานเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าก่อนก่อนวันงานเราก็มีพระสามองค์ที่เราบูชานะคะ เป็นพระพระผู้เป็นพ่อแล้วก็พระผู้เป็นแม่แล้วก็พระผู้เป็นพี่ของฉันสามคน อันนี้สามตัวตรงจริงตั้งแต่ปีที่แล้ว เดี๋ยวฉันอยากจะอ่านคำอวยพรมากเลย คือไม่มีใคร active เลยนะ ก่อนหน้านั้นอะ active วันสุดท้ายเลย ก่อนวันก่อนวันจังเก้น อยู่ดีมาก็พิมพ์มาว่าแบบว่า นี่บอกว่าพิมพ์มาว่า พรุ่งนี้ชนะนะ น้องจี้สู้ๆฉันก็ฮะมานงมาน้องอะไรอะสนิทกันเหรออะไรเงี้ยเออมานงมาน้องอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฉันก็แบบว่า ไม่ต้องคาดหวังเนาะอะไรอย่างงี้ไม่ต้องคาดหวังเนาะมาฉันก็บอกว่า <laughs> พูดตรงว่าหมาไม่ได้เชื่อนะว่าในห้องอ่ะฉันมีอะไรแต่อยู่ดีมาพิมพ์มาว่า ไหว้ก่อนนอนที่ห้องด้วยนะแล้วเราก็พิมพ์มาตอนแรกพิมพ์มาบอกว่าแบบเออขอให้ อ้าว ไฟดับ เริ่มละ ฉันว่าฉันอะอาจจะอาจจะพูดอะไรแล้วล่ะแรงมากนะมันเป็นไฟแบบดิจิตอลอะมันมันไม่สามารถแบบสั่งการด้วยเสียงอะนึกออกไหมคือมันอาจจะต้องแบบใช้มือไปกดอะนึกออกไหมมันมันดับเองได้ไงวิทยาศาสตร์พิสูจน์ได้ไหมเรื่องนี้ของแรงจริงแค่นี้พี่คนสวยขอเปิดไฟได้ไหมหน้าน้องไม่สวย อ่ะ อืม โอเคเลิศเขาไม่มีอะไรเขาเขารักกันเขารักฉันนะปกติปกติเล่นกันแบบนี้ ปกติเล่นกันแบบนี้เพราะว่าอะไรรู้ป่ะปีปีที่แล้วอะก่อนงานจังเก้นอะก็มาแบบระบบไฟฟ้าแบบนี้แหละมาแบบระบบไฟฟ้าแบบนี้เลยเล่าให้วีฟังด้วยว่าแบบวีเมื่อเมื่อคืนก่อนจังเก้นบอกว่าวีเธอว่าแบบเขาจะยังรักเราอยู่ไหมอะไรประมาณนี้ใช่ไหม แล้ววีก็บอกว่าแบบไม่น่านะแบบมันไม่มีอะไรแล้วมันหายไปเลยอะไรอย่างเงี้ยฉันบอกว่าแต่ปีที่แล้วอ่ะก่อนวันก่อนวันจังเก้นอ่ะ เขาอ่ะ มาในรูปแบบกระแสไฟฟ้านะเธอเขามาบอกฉันว่าแบบนอนได้แล้วอ่ะคือสายชาร์จแบตอ่ะไม่เคยพังอยู่ดีมาพังก่อนวันนั้นอ่ะ เชื่อจบไหม ยังอยู่เธอเชื่อไหมเขารูปแบบเดิมเลยตอนเนี้ยขอคนไม่เล่นพี่จี้จะปิดไลฟ์แล้ววิริยา เวลาไม่มีเธออ่ะฉันโดนตลอดเลยตอนเนี้ยเล่าไม่รู้เรื่องแล้วเชื่อมกับตั้งแต่ปีที่แล้วว่าเออสิ่งที่บูชาแล้วก็ไหว้ที่สุดอะก็คือครอบครัวตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วปีนี้ก็ยังเหมือนเดิมไม่ได้ไปบนที่ไหนไม่ได้ทำอะไรแต่ก็ถือว่าสูงมากเพราะว่าตอนแรกไม่ตอนแรกที่เป่าแพ้รอบสามใช่ไหมคะไม่ได้คิดว่าจะได้ไปสูงแหละอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าพอเป่าเลือกตำแหน่งก็อยู่ที่ห้าก็รู้สึกว่าเออเอาจริงๆมันแอบสูงเหมือนกันนะแบบรอบที่แล้วเราก็ได้มาแล้วอะไรเงี้ยก็วันงานรู้สึกว่าสนุกนะแล้วก็ตอนแรกอะคิดว่าไม่มีคนเอากล้วยใช่ไหมเขาจะมีแบบว่าให้พิมพ์กันว่าใครเป็นอะไรบ้างแล้วหนูเห็นทุกคนอะเล่นใหญ่มากแล้วหนูอะนึกไม่ออกคือมันเยอะมากแล้วไม่รู้จะเป็นอะไรแล้วอะไรเงี้ยก็เห็นทุกคนไม่มีใครเป็นกล้วยมันง่ายมั้งอะไรเงี้ยก็เลยพิมพ์ว่าเป็นกล้วยอะไรอย่างงี้ก็หนูไม่เห็นมีคนเป็นกล้วยหนูก็เลยเป็นกล้วยแล้วตอนแรกอะหนูอยากเป็นกล้วยกรุงศรี ความฝันหนูหนูอยากเป็นกล้วยกรุงศรี แต่หนูหาชุดไม่ได้หนูพิมพ์ว่าเราจะหาชุดกล้วยกรุงศรีได้จากที่ไหนคะเขาบอกว่าไม่มีขายมันเป็นแบบลิขสิทธิ์ของเขาแล้วหนูแบบไม่หนูอยากเป็นกล้วยกรุงศรี ชีวิตนี้อะหนูต้องได้เกิดเป็นกล้วยกรุงศรีสักครั้งหนึ่งหนูอยากเต้นแบบกล้วยกรุงศรีอะไรอย่างเงี้ยแบบเป็นไอดอลหนูแล้วไปเจอ reference หนึ่งเป็นกล้วยแบบเป็นกล้วยเท่ตอนแรกไม่ขายขำจะแบบเป็นเอ่อ boss baby กล้วยในชุดแบบอ่ะมันจะเป็นเสื้อสูทแล้วใส่กางเกงด้วยพอใส่แล้วมันมันมันแปลกมันไม่เหมือนกล้วยในแบบอะไรเงี้ยก็เลยว่าเออแต่พอใส่ไปใส่มาเอากางเกงออกใช่ไหมมันดูแบบเฮ้ยมันก็แอบเท่เหมือนกันอะไรอย่างงี้แล้วเราก็เพิ่งมารู้ตอนวันที่ถ่ายรูปว่าน้องเปย์ก็เป็นกล้วยเหมือนกันคือหนูไม่แน่ใจว่าไอ้กลุ่มลายใหญ่อะมันเขาเรียกว่าอะไรอะมันรวม ซี จี เอ็ม ด้วยไหมอันนั้นอะเออก็เลยแบบมีกล้วยซ้ำกันแต่ดีว่าหนูไม่ได้แต่งเป็น บี หนึ่ง บี สอง เออแต่ว่าน้องเปกับพี่ฟอร์แต่งเป็น บี หนึ่ง บี สอง เราก็คุยกันตั้งแต่วันนั้นแล้วเอออะไรเงี้ยใช่ก็ได้ถ่ายรูปกับน้องเปเออมันไม่เท่ไงแต่พอแต่งมามันฮาไง หนูบอกเพื่อนว่าตั้งแต่หนูแต่งออกมาทุกคนขำหนูไม่หยุดเลยแล้วหนูรู้สึกว่าแบบมันหนูไม่เคยคิดมันตลกเลยจนทุกคนขำมา member แล้วก็มาถ่ายกับหนูเหมือนหนูเป็นเอ่มเป็นหุ่นอะไรอย่างเงี้ยเออมาถ่ายกับหนูนู่นนั่นอะไรอย่างเงี้ยก็บอกว่ามันตึงจังวะอะไรเงี้ยเพราะว่าหนูอะ character หนูมันจะต้องใส่แว่นดำตลอดอืม พอหนูไม่ใส่แว่นแล้วหนูดูไม่น่าเกรงขามนึกออกไหมเออเราเป็นอ่ำประธานบริษัทอะเราเป็นกล้วยประธานบริษัทอะเราก็ต้องใส่แว่นดำตลอดเวลาซึ่งก็อย่างที่บอกว่าใส่แว่นดำแล้วมันแบบมันปวดหัวมากมันมืดมากทุกคนรู้ออกปะแล้วมันจะอ้วกอะตอนอยู่ในงานแต่ว่าไม่ได้ไง เดี๋ยวมันไม่เท่ มันไม่ มัน มันไม่ตึง หนูก็เลยต้องใส่แว่นตลอดเวลา อืม แล้วตอนจบงานอะตอนหนูได้ถอดแว่นอะหนูเกือบจะวิ่งไปอ้วกแล้ว มันแบบ มันมึนหัวไปหมดเลยอะแต่ว่าแบบ ก็ต้องใส่แล้วเขาบอกอ๋อเดี๋ยวมีสัมภาษณ์ข้างนอก มีสัมภาษณ์สื่อ หนูแบบ หยิบแว่นขึ้นมาใส่อย่างนี้เลย แล้วก็เดินออกไป ภายใต้แว่นหนูอยู่อย่างเงี้ย พี่ อะไรอย่างเงี้ยเลย
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application.